สำหรับประเด็นร้อนในวันนี้นะครับสำหรับประเด็นร้อนในวันนี้ผมเองก็สืบเนื่องจากว่าผมได้รับเชิญจากกองทุน กองทุนพลังงานนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการตั้งกลุ่มเป็น เป็นกลุ่มของ สื่อ ที่สนใจในเรื่องราวของพลังงานใหม่นะครับของไทยเราได้มีการเชิญสื่อมวลชนไปทั่วทั้งประเทศนะครับก็ประมาณ ยี่สิบ ท่านด้วยกันนะครับ ไปศึกษาดูงานโรงไฟฟ้า ที่ทำมาจากขยะครับเป็นถ้าเผื่อพูดภาษาชาวบ้านก็คือโรงไฟฟ้าขยะแต่ว่าเป็นโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมครับนะฮะ อุตสาหกรรม ซึ่งก็มีสื่อต่างๆนี้เข้าไปร่วมนะครับ ทำงานในเอ่อเข้าไป ร่วม ตรวจสอบหรือว่าสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับโดยที่เราได้รับเชิญจากคณะกองทุนดังกล่าวนะครับ และก็จะมีตัวแทนของสื่อจากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของทางด้านภาคเหนือภาคใต้นะครับกรุงเทพมหานครและก็ภาคอีสานครับเข้าไปร่วมนะครับ เยี่ยมชมโรงงานนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะฮะ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะพอดูเหมือนว่า ทางด้าน โอ นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือทางด้านเว็บไซต์ผมนะฮะคือใน iPad เองนี่ไม่มีข้อมูลที่เราโพสต์ไปครับก็ต้องเปิดจากอีกข้อมูลหนึ่งทีนี้ครับนะฮะเพราะว่า <laughs> จะต้องคือทำงานทำงานกับทางทางพูดตามตรงว่าทำกับทางด้าน ไอ ที นี่ครับในในในแต่ละวันนี้เนื่องจากว่าเขาไม่มีความเสถียรครับเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันนะฮะแล้วเราจะต้องมีเขาเรียกว่าจะต้องมีเอ่อ เหมือนกับว่าต้องมีแผนสองแผนสามไว้รองรับตลอดครับอย่างเช่นเราโพสต์ไปแล้วนะครับในมือถือมีในเว็บไซต์มีแต่ว่าในแท็บเล็ตของ iPad ไม่มีข้อมูลดังกล่าวครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเหนือความคาดหมายครับเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของการดูงานนะครับของสื่อมวลชนทีนี้ผมเองก็มีการถ่ายทำคลิปนะครับถ่ายทำคลิปเอาไว้ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก็จะได้มีการฟังเสียงของคลิปดังกล่าวด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเสียงนะครับเดี๋ยวเราไป ดูภาพรวมก่อนนะฮะ โดยจากการรายงานของทางด้าน เอ่อ in news dot news นะครับ ทางด้านเว็บไซต์บอกว่าเครือข่ายสื่อมวลชนใส่ใจพลังงานไฟฟ้าเดินสายเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรม Recovery House อาร์ เอส นะครับที่นิคมอุตสาหกรรมนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ และก็ทางด้านโรงงานเอง อาร์ เอฟ เองก็ยืนยันว่าเป็นโรงไฟฟ้าสะอาดมีกระบวนการผลิตที่นำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยการันตีไม่มีมลพิษทางอากาศหรือแม้แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากครับต่ำมาก เราไปดูกันนะครับอันนี้เป็นภาพด้านหน้าของการเยี่ยมชมครับ โดยทางด้านทีมงานสื่อนะครับซึ่งก็ ผมเองก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ได้มีการเดินทางไปจังหวัดพระนครโดยที่ผมไปพักอยู่ที่โรงแรมย่านลาดพร้าวครับแล้วก็เราก็นั่ง รถทัวร์ไปนะครับไปดูงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเครือข่ายสื่อมวลชนไทยใส่ใจทางเลือกใหม่พลังงานไฟฟ้าครับซึ่งก็นำโดยอาจารย์มนูสิริวัลนะครับเป็นประธานเครือข่ายเข้าเยี่ยมชมกิจการโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมบริษัท Recovery House จำกัดเราเรียกย่อว่าเป็น อาร์ เอช R นี่ก็คือ Recovery นะครับส่วน H ก็คือ House ครับ ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ <coughs> นี่ครับนี่คือ อาร์ เอช นะครับ Recovery House ครับ โดยทางด้านเมื่อเราเข้าไปนะครับ <coughs> เมื่อเราเข้าไปนี้ก็จะมีในส่วนของ ทาง ผู้บริหารของ อาร์ เอฟ นะครับก็คือนาย สุภวัฒน์ เนี่ยคนนี้ฮะคุณสุภวัฒน์ คุณวรคุณวรวินิตครับกรรมการบริหารบริษัท Recovery House จำกัดหรือว่า อาร์ เอส ได้กล่าวถึงโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมแห่งนี้ว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้วัตถุดิบจาก ทำเชื้อเพลิงจากขยะอุตสาหกรรม ทีนี้คำว่าขยะจากอุตสาหกรรมก็คือขยะที่หลงเหลือจากการผลิตนะครับมันจะไม่บูดเน่าเหมือนกับขยะที่ จากชุมชนจะไม่มีเศษอาหารจะไม่มี ลักษณะของคำว่าของเสียที่ทิ้งมานะครับแต่ว่าจะเป็นเศษผ้าเศษไม้เศษกระดาษครับอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมซึ่งจะไม่มีกลิ่นครับ นะฮะ โดยเอาเศษวัสดุเหล่านี้ครับมาอยู่ในขั้นตอนของการทำเป็นวัตถุดิบของการผลิตกระแสไฟฟ้าครับนะฮะ โดยใช้วัตถุดิบจากทางด้านขยะอุตสาหกรรมนะครับอันที่จริงยังไม่ถึงขั้นเป็นขยะนะเป็นเพียงแค่เศษวัสดุที่เหลือจากการผลิตโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเช่นเศษกระดาษเศษไม้เศษผ้าเศษยางนะครับเศษพลาสติกซึ่งไม่ใช่ขยะพิษครับแต่อย่างใด แต่ว่าด้วยความเชื่อที่คิดว่าถ้าเผื่อขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมคนส่วนใหญ่ก็จะนึกว่าเป็นขยะพิษครับดังนั้นการผลิตเชื้อเพลิงของบริษัทใช้กระบวนการผลิตเขาเรียกว่าเป็น อาร์ ดี เอฟ นะครับก็คือการคัดเลือกขยะหรือว่าเศษวัตถุดิบที่ไม่ใช้แล้วและก็เผาไหม้เผาไม่ได้ครับนำมาคัดแยกหรือว่าแยกขนาดแล้วก็ตัดให้เป็นตัดแล้วก็บดให้ละเอียดครับตัดเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนเพื่อให้อัดเป็นก้อนและก็ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวโรงงานก่อนที่จะเข้าสู่เตาเผาเขาก็จะตีให้มันแตกมาอีกครั้งหนึ่งให้มีขนาดเล็กเพื่อที่จะให้เผาง่ายได้ง่ายครับได้อุณหภูมิที่สูงครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการผลิต อาร์ ดี เอฟ ครับ ซึ่งมีการควบคุมความชื้นให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงง่ายต่อการเผาไหม้ครับนะฮะ ในส่วนของทางด้านเทคโนโลยีของการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับทางด้านโรงงานเองก็ใช้ระบบความร้อนด้วยการเผาไหม้แบบระกับเคลื่อนที่ที่เขาเรียกว่าเป็น step grate นะครับซึ่งจะให้ความร้อนอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียสครับทำให้เกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ทีนี้ถ้าเผื่อเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ครับปัญหาควันก็จะหายไปครับ ที่เราก็บอกว่าโรงงานไฟฟ้าจะต้องมีควันพิษจะต้องมีควันถ้าเผื่อนั่นคือเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับแต่ว่าถ้าเผื่อเผาไหม้อย่างสมบูรณ์แล้วจะไม่มีควันนะครับและขณะเดียวกันเขาก็มีการเติมออกซิเจนเข้าไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นการช่วยขจัดสารประกอบ ไดออกซิน โดยความร้อนนี้จะไปต้มน้ำให้เดือดกลายเป็นไอและก็มีแรงอัดเพื่อไปปั่นมอเตอร์กำเนิดไฟฟ้ากลายเป็นกระแสไฟฟ้าและก็ส่งขายให้แก่ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.ไว้ใช้ต่อไปครับนะฮะ ทางด้าน นายสุภวัฒน์เองก็กล่าวถึงขบวนการผลิตที่อาจจะมีผลกระทบมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับบอกว่าขบวนการผลิตของบริษัทนะครับมีการควบคุมทุกขั้นตอนคือสิ่งที่ชาวบ้านกังวลก็คือหนึ่งเรื่องของน้ำเสีย นะฮะ สองก็คือเรื่องของกลิ่น และก็สามคือเรื่องของอากาศเป็นพิษครับ ในส่วนของน้ำเสียนี่คือเขาก็มีการควบคุมนะครับมีการควบคุมเพราะว่าน้ำที่นำมาผลิตในการที่จะปั่นตัวนี้ครับเขาจะเป็นน้ำประปาแล้วก็เอาน้ำประปานี่มากรองอีกครั้งหนึ่งให้สะอาดยิ่งกว่าน้ำประปาอีกครับ แล้วก็น้ำเหล่านี้เมื่อปั่นไปแล้วด้วยความร้อนครับถ้าเผื่อเราส่งเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันออกมานี่จะเหลือเพียงแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน้ำเหล่านี้ก็จะถูกเติมด้วยน้ำใหม่เข้าไปอีกครับเพื่อกลับไปใช้เป็น reuse อีกหมุนวนอยู่อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นน้ำเสียจึงไม่มีการออกจากโรงงานครับเพราะว่าน้ำนี้ถูกเป็นการใช้แบบ reuse อยู่ตลอดเวลาครับ ส่วน <coughs> กลิ่นนะครับเนื่องจากว่าขยะอุตสาหกรรมนี้เป็นขยะที่ ไม่ใช่ขยะแต่ว่าเป็นลักษณะคือวัสดุเหลือจากการผลิตนะครับคืออย่างเช่นเราตัดเย็บเสื้อผ้าเราคงนึกภาพออกนะครับตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วเศษผ้าที่เหลือนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมถ้าเผื่อเราตัดเย็บกระดาษกระดาษที่เหลือนะครับเขาเรียกว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมครับพวกเหล่านี้ครับก็จะถูกมาเป็นวัตถุดิบทำเป็นวัตถุดิบครับ ก็เลยไม่มีกลิ่นครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของควันเนื่องจากว่าเป็นการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็เลยไม่มีควันพิษครับแล้วก็มีการเติมสารก็เรียกว่าเติมตัวออกซิเจนเข้าไปอีกครับมีและมีตัวดักอยู่ที่ตัวปล่องด้วยเพื่อตรวจสอบว่ามีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งหรือไม่ครับและก็มีการรายงานสดนะครับไปที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ความกังวลใจที่ประชาชนกังวลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำน้ำพิษนะฮะที่น้ำที่เป็นพิษอากาศที่เป็นพิษควันที่เป็นพิษนะครับหรือว่ากลิ่นที่เป็นพิษนี่ครับปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เขาสามารถบล็อกไว้ได้หมดเลยครับ นี่คือโรงงาน อาร์ เอฟ นะครับก็คือ Recovery House ครับ โดยทางด้านบริษัทได้มีการนำเอาเทคโนโลยีของการบำบัดมลพิษทางอากาศไว้ทุกขั้นตอนและก็มีการติดตั้งระบบเขาเรียกว่า ซิม ซิม นะฮะ ซี อี เอ็ม เอส ครับ ซิม เพื่อตรวจวัดปริมาณมลพิษทางอากาศนะครับ เปิดตลอดเวลาครับซึ่งก็มีด้วยกันสองจุดก็คือบริเวณหน้าโรงไฟฟ้าและก็ที่สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงจึงกล้าจึงกล้ายืนยันได้ว่ากระบวนการผลิตดังกล่าวนะครับทำให้มลพิษทางอากาศน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยแม้แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็ตรวจวัดได้น้อยมากครับจนถือว่าเป็นอากาศที่สะอาดครับนะครับนอกจากนี้น้ำที่ใช้ในการต้มปั่นมอเตอร์นั้นครับเป็นน้ำประปาอย่างดีนะครับโดยมีกระบวนการหลังผ่านการปั่นมอเตอร์กำเนิดไฟฟ้าแล้วจะเหลืออยู่เพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและก็จะถูกนำเข้าสู่ระบบของการหล่อเย็นกำจัดออกซิเจนหรือว่าควบแน่นให้กลายเป็นน้ำก่อนที่จะหมุนเวียนเพื่อนำไปใช้ต่อไปนะครับส่วนเถ้าจากการเผาไหม้ทางบริษัทก็จะนำไปกำจัดตามที่กฎหมายกำหนดครับ นะครับ สำหรับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ครับมีการใช้วัตถุดิบครับเชื้อเพลิงต่อวันนี้ประมาณวันละหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะครับ มีการเดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในปีหนึ่งจะหยุดเพียงแค่สามครั้งครับเพื่อซ่อมบำรุงอุปกรณ์และก็โรงงานแห่งนี้ครับมีกำลังการผลิตไฟฟ้าได้เจ็ดเมกะวัตต์และก็แบ่งขายให้การการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ห้าจุดห้า เมกะวัตต์ที่เหลือทางด้าน อาร์ เอฟ ก็เก็บเอาไว้ใช้เองครับและเวลาขายครับคือต่อเข้าไปเสาที่เสาของกฟผ.ของกฟผ.เลยนะครับซึ่งเขาจะกฟผ.เขาจะมีจุดที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรับการขายไฟฟ้านี้จากทางด้าน อาร์ เอฟ โดยตรงครับ ส่วนประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ครับนอกจากการจ้างงานสร้างรายได้และก็สร้างความเจริญให้กับคนในพื้นที่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับยังเสียภาษีบำรุงพื้นที่โดยเฉพาะภาษีโรงเรือนให้กับท้องถิ่นได้พัฒนาพื้นที่ของตนเองนะครับและก็ที่สำคัญคือมีการมีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโดยทางบริษัทได้มีการบริจาคเงินให้แก่กองทุนนี้ปีละ หกแสน บาทครับถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับพื้นที่นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์ของการเรียนรู้ให้กับพี่น้องป้องปายนะครับมีนักเรียนนักศึกษานะครับประชาชนมีคนที่มาดูงานนี้ปีหนึ่งประมาณปีละอย่างน้อยคือ ห้าพัน คนครับ และก็ปัจจุบันนี้ครับทางด้านบริษัท Recovery House ครับมีโรงฟ้าโรงไฟฟ้าอยู่ในเครือทั้งหมดครับสามแห่งด้วยกันแห่งแรกก็คือจังหวัดสระบุรีครับแห่งที่สองคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแห่งที่สามคือโรงไฟฟ้าที่จังหวัดพิจิตรนะครับ สำหรับเป้าหมายต่อไปที่ทางด้าน อาร์ เอฟ มองไว้ว่าจะไป ผลิตต่อ แต่ว่าทางด้านกระทรวงพลังงานจะต้องเปิดให้มีการประมูลนะครับก็คือจังหวัดสระแก้วครับ นะฮะจังหวัดสระแก้ว ทีนี้ทางด้านคุณสุภวัฒน์เองก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนก่อ ตอนที่ก่อตั้งโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมนะครับแห่งแห่งแรกครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ทางด้านบริษัทจะต้องไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านอย่างถ่องแท้ใช้เวลาในการที่จะสร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ยอมรับนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเราไม่เคยมีโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมมาก่อน ชาวบ้านก็จะเกิดความหวาดกลัวเรื่องของน้ำเน่าน้ำเสียเรื่องอากาศเป็นพิษนะครับเรื่องราวของกลิ่นนะครับเรื่องราวของการขนขยะผ่านหมู่บ้านครับ ก็ปรากฏว่านะครับต้องสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านอยู่ประมาณสองปีครับชาวบ้านจึงยินยอมให้มีการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเป็นโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมได้ครับใช้เวลาสองปีครับกว่าที่ อาร์ เอฟ จะตั้งโรงงานดังกล่าวนี้อยู่ที่ จังหวัดสระบุรีได้ แต่หลังจากที่มาก่อตั้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี้ครับและก็ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ปรากฏว่า ใช้เวลาจากสองปีเหลือเพียงแค่ไม่ถึงเดือนครับเพียงแค่สองสัปดาห์ครับชาวบ้านยินยอมถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ทางด้าน อาร์ เอฟ นะครับนำประชาชนมาดูโรงงานที่สระบุรีครับว่าถ้าเผื่อก่อตั้งโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมในพื้นที่แล้วครับจะเป็นอย่างนี้ครับเขาพาไปดูครับ พอพาไปดูปุ๊บสิ่งที่กังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบน้ำระบบอากาศนะครับหรือว่ากลิ่นครับเขาก็พาไปดูเลยทุกทุกพื้นที่เลยครับ ทุกแห่งครับที่สนใจที่สงสัยครับปรากฏว่าเหลือเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์ครับชาวบ้าน ก็ยอมรับให้มีการตัดสินใจลงทุนได้ครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้การก่อตั้งในจังหวัดที่สามและก็สี่นี่ง่ายขึ้นเพราะมีตัวอย่างของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ มีตัวอย่างของโรงไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรมทำให้ชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายขึ้นต่างจากการก่อตั้งครั้งแรกที่จังหวัดสระบุรีที่ต้องใช้เวลาถึงสองปีนะครับ ผมก็ถามว่าแล้วถ้าเผื่อจะมีคนสนใจจะตั้งโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมอย่างนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดอื่นๆนี้สามารถทำได้ไหม คำตอบจากคุณสุภวัฒน์คือ ไม่ได้ทุกจังหวัดครับแม้ว่าจังหวัดนั้นอยากจะตั้งแต่ก็ ต้องดูว่าหนึ่งคือกระทรวงพลังงานจะมีการเปิดประมูลให้มีการก่อสร้างหรือไม่สอง ความจำเป็นในการใช้ไฟฟ้าตรงนั้นมากน้อยเพียงไหน มากเพียงพอที่จะต้องมีการก่อตั้งโรงไฟฟ้าหรือไม่ซึ่งตรงนี้การไฟฟ้าจะเป็นคนที่ประเมินเองครับว่าเขาจะเปิดประมูลให้มีการก่อตั้งโรงไฟฟ้านะครับจากขยะอุตสาหกรรมนี้ที่จังหวัดใดบ้างครับต้องดูความต้องการและก็จะต้องมีจุดที่จำไฟของการไฟฟ้ากับโรงงานด้วยครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกจังหวัดจะสามารถก่อตั้งได้ก่อสร้างได้ครับ นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของทางด้านการศึกษาดูงานนะครับ ครั้งนี้เราก็มีคำถามทุกประเด็นครับ สื่อต่างๆนี่เราก็คงจะรู้ว่าปกติแล้วก็สื่อนี่ครับก็เป็นคนซักคนถามอยู่แล้วครับ และก็คำถามมักจะเป็นคำถามแบบจี้ใจดำนะครับ แต่ว่าทุกคำถามนี่คือเขาสามารถตอบได้ครับ ชี้แจงได้นะครับนะฮะ และก็การผลิตนี้คือผลิตทั้งหมด เจ็ด เมกะวัตต์นะครับ แต่ว่าขายให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพียงแค่ ห้าจุดห้า เมกะวัตต์ที่เหลือก็ นำมาใช้ในโรงงานของตนเองครับนะฮะ นี่คือการไปศึกษาดูงานนะครับ <coughs> ผมเองก็ถามว่าแล้วโรงไฟฟ้าขยะ ชุมขยะชุมชนกับโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ทางด้านคุณสุภวัฒน์เองก็บอกว่ามีความต่างกัน ต่างกันเพราะว่าโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมนั้นนำมาจากเศษผ้าเศษไม้นะครับ เศษยางเศษพลาสติกนะครับ เศษกระดาษนะครับมาเป็นวัตถุดิบ ซึ่ง สิ่งของเหล่านั้นไม่ใช่ของเสีย และก็จะมีความชื้นน้อยครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตต้นทุนในการผลิตเป็นวัตถุดิบในการปั่นกระแสไฟนะครับจะต่ำกว่าโรงไฟฟ้าตัวชุมชน โรงไฟฟ้าชุมชนนี่คือเป็นเศษอาหารเศษของเสียครับ และพวกนี้ก็จะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่น เป็นของเสีย แล้วมีความชื้นสูงจะต้องไปอบอยู่ในขบวนการเพื่อที่จะให้ความชื้นลดลงมาไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้วัตถุดิบนะครับตรงนี้ปริมาณสูงมากครับ และก็ชาวบ้านก็มักจะ แยกไม่ได้ว่าคำว่าโรงไฟฟ้าขยะก็จะตีความว่าขยะอุตสาหกรรมคือเป็นขยะพิษ แล้วมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับขยะชุมชน ซึ่งพอมาดูแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมนี้นะครับเป็นอย่างนี้ครับก็จะเข้าใจ ทีนี้ผมถามว่าแล้วขยะอุตสาหกรรมดังกล่าวนี้มันจะมีวัตถุดิบป้อนได้เพียงพอหรือไม่นะครับ คำตอบคือตอนนี้ขยะอุตสาหกรรมมีปริมาณมากครับ พูดง่ายว่าสามารถที่จะตั้งโรงไฟฟ้าได้อีกหลายโรงครับนะฮะเพราะว่าขยะอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเศษไม้เศษกระดาษเศษผ้าเศษพลาสติกนี้มีปริมาณเยอะครับ ซึ่งเขาเองก็ต้องมีการหาทางกำจัดนะให้แก่โรงงานตัวเองด้วย แต่ว่าตอนนี้คือเป็นการจับมือกันนะครับ ระหว่างทางด้าน <coughs> ในส่วนของ ทาง ผู้ที่ ผลิตผู้ที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมกับทางด้าน อาร์ เอฟ นะครับเขาก็มีการแบ่งภาระซึ่งกันและกัน แต่ก่อนนี้เขามีต้นทุนในการกำจัดนี่สว่ากิโลสว่าประมาณตัน อ่าสว่าเป็นกิโลกรัมละร้อยบาทนะครับ ร้อยบาท ตอนนี้ก็คือว่า อาร์ เอฟ เองก็ไปแบ่งเบาภาระนะครับ ให้แก่เขาให้ต้นทุนเขาต่ำลงครับนะฮะต่ำลง ดังนั้นก็ถือว่านี่เป็นมิติใหม่นึงฮะของการสร้างพลังงานทางเลือกให้แก่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกจังหวัดจะสามารถที่จะ ก่อตั้งโรงงาน ไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรมได้นะครับเพราะว่าต้องดูความต้องการอย่างอย่างที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับเราจะต้องไปดูความต้องการว่าในพื้นที่มีความต้องการไฟฟ้ามากน้อยเพียงใดและก็ขณะเดียวกันกระทรวงพลังงานต้องมีการเปิดประมูลให้มีการก่อสร้างด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายและที่สำคัญคือ นี่ผมก็เพิ่งรู้นะฮะเพิ่งรู้ว่า <laughs> คือต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าจากขยะนะครับ ถ้าเผื่อคิดและต้นทุนนะฮะหน่วยหนึ่งฮะ ประมาณตกประมาณหน่วยละห้าบาท แต่ว่าเวลาที่การไฟฟ้านะครับมาขายให้แก่พี่น้องประชาชนคิดในราคาเพียงแค่หน่วยละสองบาท เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่การไฟฟ้าซื้อ ไฟฟ้าจากโรงงานนะครับซื้อมาห้าบาทขายไปสองบาทขาดทุนทันทีครับสามบาทต่อหน่วยครับ แต่จำเป็นต้องทำเพราะว่าถูกไฟบังคับนะครับว่าจะต้องมีการสร้างพลังงานทางเลือกให้แก่ประเทศครับ คือถ้าเผื่อพูดลึกๆไปนะครับพูดลึกๆไป ทุกครั้งที่เขาก่อตั้งโรงงานขึ้นมานี่การไฟฟ้าจะต้องขาดทุนทุกครั้งไปครับในการจ่ายเงินชดเชย นะฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นโจทย์อยู่เหมือนกันว่าลึกๆลงไปแล้วถามว่าการไฟฟ้านี่ <laughs> มีความประสงค์จะอยากจะให้มีการ <laughs> ตั้งโรงงานหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อตั้งโรงงานเขาต้องรับซื้อในราคาหน่วยละห้าบาทแต่ว่ามาขายให้แก่พี่น้องประชาชนเพียงแค่หน่วยละสองบาทขาดทุนอย่างแน่นอนครับนะฮะแล้วก็การก่อตั้งต้องดูความต้องการจริงๆว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความต้องการไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายครับไม่ง่าย นะฮะ และก็ขยะอุตสาหกรรมนะครับต่างไปจากขยะชุมชนนะครับ ตัวขยะชุมชนนี้ก็คือเอาของ อ่าพูดง่ายว่าขยะในบ้านเราซึ่งเราจะต้องแยกนะครับว่าเป็นขยะที่เป็นขยะอินทรีย์เป็นขยะรีไซเคิลนะครับเป็นขยะพิษแบบนี้ครับเราต้องมีการแยกครับ นะฮะถ้าถ้าเผื่อไม่มีการแยกก็จะมีปัญหาตามมาที่นี่ครับเพราะว่าต้นทุนในการคัดแยกของโรงงานก็จะสูงขึ้นครับแต่ว่าถ้าเผื่อคัดแยกตั้งแต่ต้นทางก็จะง่ายขึ้น และก็สิ่งที่เขาจะนำมาผลิตก็คือเขาจะต้องมีการแยกเพื่อที่จะให้เกิดพลังงานนี้เสถียรครับนะฮะและก็ต้นทุนในการผลิตขยะจากขยะชุมชนจะสูงกว่า การผลิตจากขยะอุตสาหกรรมเนื่องจากว่าต้องใช้วัตถุดิบเป็นปริมาณมากครับเพราะความชื้นสูงครับ อ่ะทีนี้เราไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับอย่างเป็นทางการครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปนะครับทางด้านอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับเขามีความพร้อมมากทีเดียวเพราะว่ามีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับลิฟต์ยกรถกว่าสิบเอ็ดลิฟต์ทีมงานช่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คนและก็พร้อมทั้ง เครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการนะครับแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่ต้องการหาอู่คู่ใจตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีการให้บริการรับติดตั้งแก๊สทั้งระบบ แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับ เป็นการติดตั้งอย่างครบวงจรทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรไม่พอนะครับยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณนะครับด้วย อะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกทีเดียวครับนะฮะท่านสามารถที่จะ เลือกอุปกรณ์ได้เองด้วยครับไปที่นี่ฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับเปิดบริการเจ็ดวันเต็ม ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้า <coughs> เราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริม <coughs> บุคลิกภาพตรงไปอุบลการแว่น <coughs> สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับทางด้าน กรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมานะครับ สืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงจะมีการ ก่อสร้างทางลอดต่างระดับสองชั้นนะครับด้วยกันสองจุดสี่แยกดงอูพึ่งและก็สี่แยกวนารมซึ่งตอนนี้ทั้งสี่แยก ทั้งสองแห่งนี้ครับจะมีการปิดนะครับโดยสี่แยกวนารมปิดไปตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมส่วนสี่แยกดงอูพึ่งปิดไปตั้งแต่ยี่สิบหกนะฮะยี่สิบหกกันยายนครับ ทีนี้ทางด้านกรมทางหลวงเองแขวงทางหลวงเองก็ได้มีการจัดทำป้ายนะครับทำ คิว อาร์ Code ทำคลิปวิดีโอครับเพื่อให้พี่น้องป้องปายได้ศึกษาทางเบี่ยงทางเลี่ยงครับทางเลี่ยงคือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านนะครับ ทางเบี่ยงคือเบี่ยงออกซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นครับ โดยจะมีการแจ้งเป็นระยะระยะไปเพื่อป้องกันรถติดครับปัญหาการจราจรและตอนนี้ปักป้ายต่างๆนี้ก็พร้อมหมดแล้วนะครับและก็มีข้อสังเกตจากประสบการณ์ของการปิดสี่แยกวนารมนะครับ ปรากฏว่าหลังปิดสี่แยกวนารมแทนที่รถจะติดนะครับกลายเป็นว่ารถกลับลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับดีกว่าเดิมอีกเหมือนกันครับหลังจากที่ปิดสี่แยกแล้วอันนี้เป็นข้อยืนยันจากคนที่ใช้รถใช้ถนนครับแต่ว่าก็อยากให้ท่านเข้าไปใช้ บริการนะฮะศึกษาทางเบี่ยงทางเลี่ยงดังกล่าวซึ่งเขามีการปักป้ายเป็นระยะระยะไปเพราะว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่เข้าใจครับต้องบอกพี่น้องป้องปายด้วยครับนี่ก็เป็นข่าวที่แจ้งมาจากทางด้านกรมทางหลวงนะครับก็ฝากข่าวมาในเรื่องนี้ครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับการก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่นะฮะของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับนะฮะ